แต่เราไปทำอะไรต่อ hotspot เป็นตัววัดที่เบื้องต้นหยาบๆเบอร์ star ครับไฟนะไม่อยากใช้คำว่าเราต้องดับไฟเพราะว่าเวลาไปใช้คำว่าดับไฟก็จะใครก็จะหาว่าทำไมนะแรงเหวี่ยงของการช่วยออกมาช่วยกัน ช่วยกันขับเคลื่อนในทุกมิติเนี่ยมันคือสิ่งที่ดี แต่ทำยังไงผมพร้อมเจอนะผมไม่ได้กลัวอะไรแต่ว่าเราต้องยอมรับความจริงว่า ในสังคมคุยให้ ท้องถิ่น 400-500 คน ทั่วเชียงใหม่คนทำงานนะ ก็บอกว่าผม
Three, two, one, let's go! สู้ๆครับทุกท่านสู้ๆครับ วิ่งให้สนุกครับเต็มที่ครับ เย้10 กิโลไปแล้ว สู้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  ครับผม ไปแล้วสำหรับ20 กิโล 1 let's go! ริบบิ้นเป็นสีส้มนะครับริบ ขอให้วิ่งให้สนุกนะครับ Enjoy ครับ
3 โล